ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวัง
พาลูกมาเที่ยวสารสิทธิ์ไหมครับพรุ่งนี้
ในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ
พาลูกมาเที่ยวสารสิทธิ์ไหมครับพรุ่งนี้
ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ
พรุ่งนี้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 สอยดาว
ด่วนขบวนที่ 85 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานี นครศรีธรรมราชครับ
เพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่อาจเกิดขึ้น ไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับของมีค่าระหว่างการเดินทาง หากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นโปรดแจ้งตำรวจรถไฟหรือพนักงานรถไฟทันที ขอบคุณค่ะ
ขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ